ทีนี้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าเรานั้นเป็นใคร ถ้าในหลักสูตรหลักปฏิบัติหรือว่า จากธรรมคำสอนของพระพุทธองค์นี่บอกว่าเราเนี่ยเป็นดวงจิต และดวงจิตมายังไง ดวงจิตเกิดมาจากไหน ก็จะบอกว่ามันมาจากสองทางหลักๆ ทางที่หนึ่งก็คือมาจากธรรมชาติที่มันก่อเกิดดวงจิตได้ มาจาก จักรวาลแห่งการก่อเกิดดวงจิต แล้วอยู่ที่ไหน อยู่ในวัฏสงสารนี่แหละ ไปดูได้ไม่ได้ ไปยังไงล่ะ ฝึกจิตให้เป็นผู้มีกำลังของจิต แล้วก็ถอดจิตไป ยกจิตไป เราก็จะไปเรียนรู้สภาวธรรมของสถานที่ที่มันเกิดดวงจิตขึ้นมาได้ แล้วตอนนี้เกิดอยู่ไหม ถูกคุมกำเนิดแล้ว แต่ไปดูที่มันมีเล็ดลอดเกิดได้หรือเปล่า ไปดูก่อน แล้วมันเป็นสถานที่แบบไหน ยังไงก็ไปดูเอา เพราะว่าไปดูได้ แค่คิดก็ไปถึงแล้วถ้าตามหลัก แต่ไปเห็นมันไม่เห็น แต่มันสัมผัสได้แค่นั้นเอง มันร้อนอบอ้าว แล้วมาจากที่สองมาจากไหน มาจากการที่มีผู้มี บารมี มีบุญบารมี ขออนุมัติสร้างดวงจิตขึ้นมา สร้างมาแล้วเป็นยังไง เป็นอมตะเหมือนกันกับที่ก่อเกิดมาโดยธรรมชาติ เขาจะสร้างมาเพื่ออะไร มา ก็มีสร้างมาเฝ้าสมบัติก็มี เป็นกุมารเฝ้าสมบัติก็มี สร้างมาเพื่ออะไร สร้างมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าก็มี อันนี้ยิ่งใหญ่หน่อย